ส่วนบ้านเราก็เป็นประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์นี่ยังไม่จบนะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ มันเสียดายนะมันบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอลมันก็เลยไม่ได้เต็มที่เพราะว่าพวกเราต้องเสียพื้นที่ข่าวไปให้กับเรื่องพวกนี้เยอะ <laughs> เยอะเกินแล้วต้องช่วงนี้บอกว่าเยอะเกินแล้วจนน่ารำคาญแล้วว่างั้นดีกว่านะก็ได้ดูก็โอเคแล้วแต่ว่าเนี่ยผลประโยชน์เนี่ยคุยกันลับๆกันได้ไหมเรา มันมาเปิดมากทุกเรื่องมันก็เสียเวลานะหนึ่งมันเสียเวลาคน เพราะว่าเวลาท่านคุยกัน ท่านก็มาเป็นข่าวอ่ะมันเป็นข่าวทุกเรื่องนี่บางทีมันมาแย่งพื้นที่สาธารณะเหมือนกันนะ มันโอเคนะมันเขาก็นะมันสิทธิ์ของเขาเราก็ได้ดูก็ดีใจแล้วนะแต่ว่าได้ดูฟรีทีวีอุตส่าห์เสียตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ว่าจะตังค์ใครบ้างนะครับก็ คุยกันให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเถิดนะครับ แต่อย่างที่เรียนอ่ะถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมยังคิดว่า จุดที่ควรจะพิจารณาเอามาพิจารณานะครับ คนเสียตังค์เยอะๆเนี่ยควรจะได้ถ่ายทอดเยอะๆอันนี้ถูกต้องแต่ต้องไม่จำกัดสิทธิ์คนอื่นนะครับ ข้อแรกเนี่ยสำคัญเลยนะครับข้อที่2ช่องเนื่องจากคุณภาพของการถ่ายทอดสดเนี่ยในแต่ละ channel เนี่ยการออกอากาศเนี่ยคุณภาพของภาพไม่เหมือนกันเพราะมันมีช่อง SD แล้วก็ช่อง HD ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยการถ่ายทอดแต่ละคู่เนี่ย แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยควรจะต้องมีช่อง HD ด้วยนะครับหรือคู่ขนานเป็น HD บวก SD ด้วยนะครับส่วนจะไปแพลตฟอร์มอื่นก็ไม่เป็นไร พื้นฐานเนี่ย ควรจะมีสัก3ช่องอ่ะคู่หนึ่งอ่ะถ่ายเลยผมว่าถ่ายเลย ถ้า True Vision เขาอยากได้ไปถ่ายในแพลตฟอร์มออนไลน์เขาก็ให้หมดไปทั้ง64แมตช์เลย True HD อ่ะใช่ไหมครับส่วนทีวีดิจิตอล17ช่องเนี่ย มา จับสลากกันเถอะแต่ต้องแบ่งเลยนะครับควรจะแบ่งให้มีช่อง HD แล้วก็ช่อง SD คู่กัน1คู่เนี่ย2 channel ก็จับสลากกันซะเพราะ คุณภาพของภาพ มัน ต้องยอมรับนะว่า ยุคนี้มันทีวีมันบ้านเรามันจอใหญ่ไง จอใหญ่มากการดูภาพ SD เนี่ยกับ ภาพ จอใหญ่ๆเนี่ยมันก็ ดูได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่คมชัดนะมันเสียอรรถรสไปบ้างอยู่เหมือนกันนะแน่นอนโอเคทีวีจอเล็กๆในระดับ32นิ้วหรือต่ำกว่านั้นมันไม่มีปัญหาหรอกแต่เมื่อไหร่ที่ขึ้นมาถึงระดับ big screen ใช่ไหมครับ wide screen แบบ50 up 70 80 90 100อย่างเงี้ย มันเริ่มจะเบลอแล้ว มันก็เสียอรรถรสเสียดายอุตส่าห์เราได้ลิขสิทธิ์มาเป็น HD แล้วมาถ่าย SD อ่ะ ตรงนี้ผมอยากให้ช่วยกันพิจารณาในภาพที่มันนำเสนอในประเทศไทยควรจะอย่างน้อยที่สุดควรจะมี1ช่องทุกครั้งเป็น HD ส่วน SD เพื่อจะเสริมเพื่อจะให้ เพื่อความ เท่าเทียมก็กระจายไปนะครับช่อง SD Channel ส่วนใครที่บอก ท่านจ่ายสตางค์เยอะ แล้วก็มีช่องทีวีของตัวเอง ก็ให้ท่านถ่าย 64 แมตช์ไปเลย ใช่ไหมควรจะเป็นอย่างนั้นไหม มัน นะมันจะได้ win-win ไหมผมไม่รู้นะแบบมัน win แต่ประโยชน์ตกกับชาวบ้านแน่นอน แล้วก็ได้ดูตามแพลตฟอร์มที่ตัวเองถนัด เพราะอย่างที่เรียนอ่ะ แม้แต่เฉพาะแพลตฟอร์มที่แบบฟรีทีวีเนี่ยดิจิตอล17 ช่องเนี่ยหรือมากกว่านั้นน่ะ มันก็ ไม่ใช่ว่าทุกบ้านจะสามารถดูได้ทุก เครือข่ายนะ เพราะว่ามันบางที่มันก็สัญญาณอ่อนบ้าง อับสัญญาณบ้างนะครับ ก็จะดูได้บางช่องเท่านั้นเอง ก็ต้องให้ โอกาส พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบ้างนะครับ เพราะว่าแหมมันนะ เอาคืนความสุขให้คนไทยบ้างนะ <laughs> มัน ก็ขอบคุณนะแล้วก็ขอบคุณแหละนะครับ ผู้ที่มีอุปการะคุณใช่ไหมครับที่อุตส่าห์ไปเจรจาแล้วก็ต่อรองราคา แล้วก็ควักสตังค์ด้วยหลาย ๆ ท่านนะครับก็ขอบพระคุณแหละนะครับ เพื่อความสุขของพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ เอ้าหวังว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนะครับ